กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้กับเกมสับประยุทธ์วิญญาณจารย์นะครับวันนี้เกมสับประยุทธ์วิญญาณจารย์มี วิญญาณจารย์มาใหม่นะครับแต่ถือว่าใหม่ไหมก็ ก็มีใหม่ตัวหนึ่งแล้วก็เก่าอีกตัวหนึ่งเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปลองอันนี้กันก่อนเลยมันสามารถลอง skill ได้นะครับอยู่ตรงนี้เลย นี่ทดลองวิญญาณจารย์ เราสามารถทดลองได้เดี๋ยวเราไปทดลองเทวรูปทูตจุติกันก่อนนะครับ ว่ามันเป็นอย่างไร ลอง skill นี้ก่อนเลย ตัวนี้ไม่ใช่ นี่คือตัวนี้
这是违抗秩序的证明。
เทวรูปทูตจุติ เท่อยู่นะ
金蕊刃龙卷
skill ที่สอง
日审判。
แต่ทูตเอ้ สู้ถังซาน ร่างอาวุธลับไม่ได้นะครับถามว่าอยากได้ไหมเทวรูปทูตจุตินี้อยากได้แต่เพชรไม่พอผมมีอยู่แค่ ห้าพันสองร้อย แล้วก็ตั๋วสุ่มอยู่แค่สามสิบหก นี่เลยถังซานของเราทำเป็นถังซานปลุกพลังอาวุธลับนะครับบอกเลยว่าตัวนี้โคตรดี เดี๋ยวขอตัวซื้อก่อนนะครับ โอเคมีตั๋วสุ่มอยู่หกสิบใบไม่รู้ว่าจะได้ไหมนะครับ เอาเป็นการ์ดอาวุธลับมันต้องเปิดให้ได้ก่อน โอเค พร้อมที่จะสุ่มถังซานร่างอาวุธลับหรือยังนะครับมันสามารถ เป็น ตัวนี้มันดีอะบอกเลยว่าดีเราต้องการต้องการบอกเลยหกสิบใบว่าไม่รู้จะได้ไหมโอกาสได้นี่บอกเลยว่าน้อยมาก ถ้าได้ถือว่าดวงดีอะ ถ้าได้ถือว่าดวงดีอะ แต่เศษเราล่าได้อยู่แล้วอือหือ หกสิบใบแรก ได้อาวุธลับมาอยู่นะ อาวุธลับ หน้าตามันก็จะเป็นเยี่ยงนี้สำหรับอาวุธลับ แต่เราต้องการถังซาน เราต้องการถังซาน อาวุธลับมันได้ใช้อยู่แล้วเอาไปลงดันเจียนนะมันดีมากเลยเฮ้ยเฮ้ยสีทองสีทอง สีทอง สีทอง ไม่มาม่วงสอง โอ้ยได้ระเบิด ระเบิดม่วงอันนี้ดี อันนี้ถือว่าดี อันนี้ถือว่าดี โอ้โห ซ้ำจนไม่รู้จะซ้ำยังไงละ เราเมื่อกี้ถือว่าดีได้อาวุธลับม่วงเป็นระเบิด แต่เราอยากได้ถังซานสีทอง ทองทองเอเดอาเอเดอา โอ้โหสามสิบใบ หมดอ่ะผมว่าเพชรผมหมดอ่ะ อือหือตัวนี้ไม่ได้เล่นด้วยเอามาทำขี้เกลืออะไร เดี๋ยวถ้าจบจากอันนี้เสร็จเดี๋ยวเราไปล่าวงแหวนวิญญาณ สี่หมื่น ปีกัน เอส เอส อาร์ ต้องมานะลูกนะ เอส เอส อาร์ นะ เอส เอส อาร์ เอส เอส อาร์ ไม่มาเลย ใครสุ่มได้ก็ช่วยบอกคอมเมนต์ไว้ด้วยนะ เรียบร้อย อันนี้อะไร อ๋อ คันสอน คันสอน เฟี้ยวอ่ะ อันนี้ถือว่าเฟี้ยว เราได้อาวุธลับนี่รัวๆเลยเนี่ย แต่เราต้องการตัวถังซานอะ อาวุธลับเราก็ต้องการเหมือนกันเนี่ย มันต้องการหมดเลยอ่ะ แต่สิ่งที่เราต้องการเราต้องการถังซาน แต่มันไม่ได้ไง เพื่อนๆก็ดูดิเนี่ย หกสิบใบแล้วเนี่ย อาวุธลับเพิ่งได้ม่วงมาแค่เป็นระเบิดเองนะ ตัวอื่นก็ได้จริงอะ เอส เอส อาร์ ตัวอื่นมันก็มี ตัวอื่น เอส เอส อาร์ เอส เอส อาร์ เอส เอส อาร์ ผู้หญิง จูฉูชิงแน่เลย ไม่ใช่เว้ยตัวใหม่
兰草平生无归处，风雨流年，
แม่ของถังซานเนี่ยแม่ของถังซาน
幸得东风过。
ถ้าได้ตัวนี้มาต่อไปถังห้าวต้องมา เอส เอส อาร์ ตัวใหม่ของเราคืออาอิน อาอินแม่ของถังซานนะครับ เดี๋ยว
不在年高，吾只空活百岁。
兰草平生无归处，
ถามว่า ดีไหมสำหรับอาอินดีนะ
风雨流年，
เป็นสาย support ตัวหนึ่งที่ดีมาก
幸得东风过。
นี่อาวุธลับ ถ้ากดใช้งานแล้วมันจะไปตรงไหนอะ เปิดวิญญาณถังซาน โอ้โห มันต้องมีอะ มีอีถังซานตัวนั้นก่อนอะ งึดเลย เพชรก็หมด อืม จริงมันน่า มันต้อง มันต้องให้มั่งนะ ให้จริงอะ ล่าวงแหวนวิญญาณ สี่หมื่นปีกันดีกว่า โอเคนะครับ เราได้จัดทีมลงเพื่อล่าวงแหวนวิญญาณ สี่หมื่น ปีแล้วนะครับ ทีมอันนี้บอกเลยว่ามีถังซานตัวใหม่ด้วยนะครับ ถังซานที่เป็นอาวุธลับ ผมไปขอให้คนในสำนักมาช่วยหรือคนในกิลด์นะครับ ให้เขามาช่วยฟาร์มวงแหวนวิญญาณ สี่หมื่น ปี เพราะว่าพลังผมแค่ สองแสน มันต้องการอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่น ใช่ สองแสนแปดหมื่น คนนี้พลังเขา สามแสน กว่าจะ สี่แสน อยู่แล้ว ถังซานตัวนี้เขาน่าจะโหดร้าย แค่พี่เฟิงเตะก็จะตาย ตายหมดแล้วอะ เราเป็นผู้น้อยอะ โอ้โห เป็นไง แค่อาวุธลับมันยิงทีเดียวยังตายอะ เรามีแต่อาวุธ เราไม่มีตัวละคร ทำอะไรได้หมา เราตัว support มาให้นายอย่างเดียวเลยนะ ยัด buff ให้ถังซานร่างอาวุธลับหน่อย นี่ทุบตาย ทุบตายไปตวงแล้ว นี่นี่โอ้ย โอ้โห โคตรเท่ โคตรเท่ ขออภัยในเสียงดังด้วยนะครับ แต่มันโคตรเท่เลย อาวุธลับมันอะ ดู เพื่อนๆดู หน้าไม้จุกเก๋อ ยิงทีเดียวเกือบตายอะเพื่อน แล้ว buff speed ให้นายอีกเลยอะ เอา speed ไปเลย นายจะได้ยิงบ่อยๆ ติดพิษปลาย ติดพิษปลาย เรา buff อย่างเดียวอะ buff ให้เพื่อนเลยอะ โอ้โห ไม่ตีธรรมดาก็ตายแล้วอะ ไอ้อ้วน ไอ้อ้วนใช้หน้าไม้จุกเก๋อ ยิงเข้าไป หืม หน้าสั่น เดี๋ยวผมต้องไปศึกษาเกี่ยวกับอาวุธลับ เพราะว่าผมมีตัวอาวุธลับอยู่ แต่ผมไม่มีตัวถังซาน ไม่รู้ว่ามันจะใช้ได้กันไหม หรือมันต้องรอให้ได้ตัวถังซานก่อนก็ไม่รู้นะ อันนี้ผมไม่รู้จริงๆ นี่มาแล้ว โอ้โห สามหมื่น ทำไมไม่ออกสี่หมื่นวะ สามหมื่นได้มาก็ได้อยู่นะ สามหมื่น พี่เฟิง พี่เฟิงเตะยอดหน้ามาเลยพี่เฟิง โอ้โห พี่เฟิงเตะตาย ยิงธรรมดาก็ตายแล้ว นี่เขาก็ยิงธรรมดา damage สามแสน buff ไปอีก skill เราเท่อะแต่ไม่แรง <laughs> ของเขานี่เรียบง่าย แต่หายเลยอะ เพื่อนคิดนานจังอะ โอ้โห ใช้หน้าไม้นี่เลย เราทุบไม่เข้าอะ ถึงผมต้องหาคนที่พลังสูงๆ แล้วก็เอามาแบกเราอะ มันก็ประมาณนี้เนี่ย มันก็จะสบายหน่อยอะ เราแทบไม่ต้องทำอะไรเลย หาตัว damage หรือหาตัวที่เป็น buff speed buff เอ ที เค buff เอช พี มาอย่างเดียว คอยเสริมให้เขาอย่างเดียว เดี๋ยวเขาโจมตีเอง ดูดิ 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 ชุดที่สามแล้ว เรา นี่พี่เฟิง พี่เฟิงเตะไป เรา buff speed เรา buff speed เดี๋ยวคอยดูนะ ทีมเพื่อนเราเด้งฟลุปเลย มันดีตรงนี้เนี่ย นิ่งหลงหลงอ่ะ มัน buff speed ให้เพื่อนได้นะ ผมชอบอย่างนี้นะที่เอามาเล่นทีมผม เพราะว่าผมรู้ไงว่า ตัวผม damage น้อย อาศัยก็ช่วงอย่างนี้เนี่ย ปั้นนิ่งหลงหลงไว้ ไอ้อ้วน ไอ้อ้วนยิงด้วยนะไม้จุกเก๋อ โอ้โห บอสเลือดครึ่งหลอด ยิงทีบอสเลือดหายไปครึ่งหลอดอะ รอบนี้จะได้ไม้สี่หมื่นปีอะ แล้วไม้จุกเก๋อยิงแล้ว ป้องไปตายไปแล้ว สองทีเท่านั้นเอง สองทีเท่านั้นเองอะ ยิงไหมยิงไหม
如此，
ยิงด้วยนะไม้จุกเก๋อ
当以雷霆还之。
แสกหน้าไปไอ้อ้วนเตะทีเดียวก็ตายแล้วมั้งเนี่ย ไม่เตะว่ายิงยิงยิงด้วยหน้าไม้หูพลังยิง damage ล้าน สี่ไหม สี่หมื่นมาไหม สี่หมื่นมาไหม ไม่มามาสาม โอเควันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการสุ่มกาชาแล้วก็ล่าวงแหวนวิญญาณสี่หมื่นปี ไม่ได้โอเควันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะผมพูดอะไรผิดพลาดประการใดไปก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับนี่ก็ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ